สวัสดีครับวัตฟอร์ดนะฮะจาก channel watford raptor นะวันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ ปกติเราก็จะขายรถด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถที่จอดอยู่ ตัวนี้ปกติเราจอดในร่มนะ อ่า แต่ว่า ช่วงนี้น้ำมันเยอะนะครับเราก็เลย ย้ายมา ด้านนอกนะครับ ปกติจะจอดอยู่ใต้ดินครับอันนี้เป็นสต็อกรถนะครับ ใครหารุ่นไหนก็เลือกได้เลยนะครับ นี่ฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Raptor เนี่ยต้องต้องจองนะครับจองคิวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมรถนะครับ นี่ฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมนะครับ ฟอร์ดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวพาชมรถเป็น Wildtrak นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ฮะ Wildtrak ขับสองนะฮะสีขาวนะครับยกสองนิ้วนะครับ โอเคครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมนะครับ พามาชม Wildtrak สีขาวนะครับราคาหนึ่ง ล้าน สี่หมื่นเก้าพันนะครับ เป็น Wildtrak ขับสอง เกียร์ หก speed นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หก speed นะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นภายในของ Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์หก speed มันจะมีสองรุ่นนะ จะเป็นขับสอง สิบ speed กับขับสอง หก speed นะฮะ แล้วก็จะมี bi-turbo นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่คันนี้สีขาวนะฮะ เป็นสีขาวมุกนะ นี่คันนี้ยกสองนิ้วนะครับใส่คิ้วล้อ ใส่คิ้วล้อเฉยๆนะฮะไม่ได้ใส่หน้าพวกวายนะ ใส่ล้อยี่สิบนะครับออฟเซ็ตลบสิบแปดนะครับยกสูง สองนิ้วนะครับ ตัวนี้ใส่ก้อนรองนะ โช้คอัพไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็น monotube อยู่แล้วนะฮะ คิ้วล้อหกนิ้วครับตัวนี้นะ ก็จะพอดีกับ กับ ล้อนะฮะ มีชุดครอบให้นะครับ นี่ฮะขอบยี่สิบรอรอ ไฟท้ายเป็นสีดำนะครับแบบนี้เลย ถ้าเป็น bi-turbo จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นขับสองธรรมดานะ กันชนท้ายสีกาไฟนะครับ ข้างหลังมีที่เหยียบนะฮะตัวนี้ ล้อยี่สิบตัวนี้ล้นประมาณสัก สองนิ้วได้มั้งครับ ข้างหลังก็ ข้างหลังก็ยกนะครับใส่ก้อนรองเข้าไปนะครับสองนิ้วนะฮะ นี่ครับ มีชุดครอบ ดูด้านข้าง ข้างประมาณนี้ครับ สีขาว นี่ครับก็ด้านหน้า โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจเอารถก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับถ้าประมาณนี้เรา แต่งฟรีได้นะครับนี่ฮะ โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ